สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เอาเครื่องเสียงมาออกงาน วันนี้ก็ งานเริ่มได้ประมาณ สี่ วันแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้ถ่าย ก็มาด้วยความจำเป็นนะครับ แล้วก็ไม่พร้อมด้วยนะครับ ไม่พร้อมเรื่องอะไรเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยตู้เบสนะครับ ตู้เบสนี่แตกนะครับ ตู้เบสแตก ตู้เบสแตกก็คือ จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ตู้เบสแตกแหลมขาดนะครับผมนะ <laughs> ก็ไม่ค่อยครบครันเท่าไหร่ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ตอนแรกว่าจะไม่ได้ไปนะ แต่ว่ามันจำเป็นต้องได้ไปนะครับ ก็เลยก็เลยได้ไปนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนด้วย มีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆเข้ามาเล่นด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะ มีพี่คนนึงบอกว่าผมใช้ถ่าน พานาโซนิกก้อนสีทองบอกว่าไม่คุ้มนะครับ จริงครับไม่คุ้ม แต่ผมสั่ง <laughs> ผมสั่งมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันมาไม่ทันงานนะครับผมสั่งไปแล้วแหละ มันจะมีถ่านก้อนขาวด้วย ผมสั่งไปแล้วแต่ว่ามาไม่ทันงานครับ ก็เลย ก็เลยไม่ได้ใช้ <laughs> ก็เลยใช้ถ่าน อังคาไลพานาโซนิกก้อนทองนะครับ ถ้าอังคาไลนะครับ ถ้าเราสั่งจากโรงงานหรือสั่งจากเว็บไซต์ Shopee อะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถูกอยู่ แต่ผมสั่งไปแล้วล่ะ ทั้งอังคาไลทั้งก้อนขาว ผมสั่งไปแล้วมาไม่ทันครับ ผมก็เลยได้ใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะนะครับ แหลมขาตู้เบสก็แตกๆนะครับผมนะนะ ก็แหลมก็ไปแห่มา มันเป็นช่วงงานแรกๆนะครับ ของการออกงานนะครับ เป็นช่วงแรกๆของการออกงานนะครับนะ อ่า เป็นช่วงแรกเลยนะครับของการออกงาน นะครับ เบสก็หน้าแปดนะครับ หลังสี่ หลังนี่ไม่ค่อยเปิดหรอก เพราะว่ามันเป็นดอกเสริมนะครับ มีฮอนยิงข้างนะครับผมนะ ยิงข้างนะครับ ก็เสียงก็อาจจะไม่ค่อยโอเค ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า ปัญหาที่ผมเจอก็คือเสียงไปชนกำแพงแล้วก็สะท้อนกลับมานะครับ เพราะว่า อ่าของเรามันเป็นรถเนาะ มันไม่เหมือนการติดตั้งตู้แขวนขึ้นไปแล้วก็ อ่ามันจะเลยกำแพงออกไป เสียงมันจะออกไปด้านนอกนะครับ ปกติเขาจะจ้างอ่า เครื่องตั้งที่มันเป็นตั้งสองฝั่งนะครับ ตั้งสองฝั่งแล้วก็เป็นตู้แขวนขึ้นไปข้างบน แต่วันนี้ผมจำเป็นจริงๆก็เลยได้มานะครับ ก็มาแบบรีบๆนะครับ เพราะมีปัญหาหลายๆอย่าง เพราะว่า ไปแห่มาด้วยวันวันก่อนที่จะมาลงงานไปแห่มาด้วยนะครับ แล้วก็ตู้เบสก็แตกนะครับนะ ก็ยังยังไม่ได้แก้ไขนะครับผมนะ ก็งานนี้เป็นงานพูดไมค์อย่างเดียวนะครับผมนะ พูดไมค์นะครับ ข้อข้อด้อยเลยของอาการเอารถมาจอดก็คือเสียงไปชนกำแพง เพราะว่าความสูงมันต่ำนะครับ รถมันต่ำนะครับ มันชนกำแพงแล้วมันสะท้อนกลับมาเสียงจะไม่ค่อยออกไปนอกกำแพงโรงเรียนนะครับ อันนี้อยู่ที่โรงเรียนเป็นงานกีฬาประจำตำบล นะครับ เป็นงานกีฬานะครับ ก็จะประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอในงานนี้ก็คือแบบโหดสุดๆก็คือไฟครับ ไฟก็คือแบบดับมาดับแล้วมาหนึ่งวันนี่จะเจออยู่ประมาณสี่ครั้ง สามสี่ ครั้งเลยนะครับ ดับมาดับแล้วมานะครับ ไม่ใช่ตกนะ ดับแล้วมาใหม่ ดับแล้วมาใหม่ ในกรณีที่เขาพูดกำลังพูดเสียงดังๆอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไฟก็ดับไปนะครับนะ power กำลังพีคกำลังใช้กำลังวัตต์สูงๆ มันก็ตัดไปนะครับ ก็ก็เจอปัญหานี้นะครับ งานนี้ก็มีดอกลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมไปเยอะมากนะครับผมนะ อ่า น่าจะเป็นที่ไฟด้วย แล้วก็เสียงแหลมผมอาจจะขาดด้วยนะครับ อาจจะขาดด้วย บางงานก็ผมไม่ได้เช็คนะ เป็น เป็นปีแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ทำมาเป็นปีแล้วไม่ได้เช็คเสียงแหลมเลยนะครับ ว่างานนี้เป็นงานแรกก็เลยมาลงนะครับ ส่วนฮอนก็ใช้ขยายหน้าลายขับนะครับผมนะ ก็อาจจะไม่ ไม่ค่อยได้อัดแรงเท่าไหร่ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อ่า ปรำพิธีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะอัดได้หน่อย แต่ว่า อ่า ทีมงานเขาไม่ค่อยอัดเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากให้อัดอยู่ แต่วันนี้ผมได้ทำการแก้ไขโดยการเอาฮอนขึ้นไปบนหลังคานะครับ ใน ใน ในกรณีที่ผม ผมว่าจะทำตั้งแต่แรกแล้วแหละ ตอนตั้งแต่วันแรกก็แหละ แต่ว่า อ่า เราก็คิดว่ามัน มันจะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่โอเคครับ ก็คือพูดแรงตะโกนใส่ไมค์สุดยอดมากนะครับผมนะ ก็ อ่า จะราวๆนี้นะครับผมนะ ก็ออกงานนะครับ ก็ด้วยความจำเป็นก็เลยต้องมานะครับ งานนี้นะครับ ข้อด้อยเลยเสียงกลางไม่ออกข้างนอก อ่า แล้วก็เสียงไมค์ผมวันนี้ผมว่าไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ผมเปลี่ยนมิกเซอร์นะครับ ใช้มิกทาดาอีกรุ่นหนึ่ง ผมว่าเสียงมันไม่ค่อยโอเคเหมือนกับรุ่นที่ผมใช้เลยนะนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตู้ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตู้ผี ส่วนตู้ตรงบนก็จะเป็นตู้แผ่นดินไหวโครงปั๊มนะครับผมนะ ก็ไม่ได้เปิดแรง ผมจะเอาขึ้นรถไว้เฉยๆนะตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาไว้ test เพราะผมไม่อยากเอาตู้วางไว้บ้าน เพราะว่ามันรกนะครับ ก็เลยเอาขึ้นหลังนะครับ horn หลังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าสะท้อนนะครับนะ ก็ไมค์พูดตรงนี้ horn ตรงนี้เนี่ยครับนี่ก็จะเร่งแรงไม่ได้นะครับ ก็จะเร่งเร่งอยู่ แต่ก็ไม่ได้เร่งแรงมากนะครับผมนะ เพราะว่า กลัวมันหอนนะครับ ก็ไม่ได้มีคอมเครื่องปรุงก็มีแต่คอร์สกับมิกเซอร์อย่างเดียวครับ งานดิบๆนะครับ ใช้สายคอดึงมานะครับผมนะ เสียงกลางแถวล่างคือไปเป็นรวงเลยนะครับผมนะ อ่า ก่อนที่มันจะขาดผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ไฟมันตกอะนะครับ ไฟไม่ใช่ไฟตกหรอก ไฟดับ ดับแล้วมาดับแล้วมานะครับผมนะ ก็เลยทำให้มันขาด เพราะว่าผมก็ไม่ได้อัดแรงนะ เสียงกลางเนี่ยผมยัง save save ไว้อยู่ ยังไม่ได้อะไรมากนะครับ นี่ก็สายคอดึงมาที่มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นมิกทาดานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไมค์ผมใช้เป็นของอ่าไมโครเทคครับผมนะ ก็กินถ่านหน่อยอยู่ แต่ผมชอบแนวเสียงมันออกหนาๆดี เนี่ยครับ mix ตัวเนี้ยมันเป็น mix ที่ผมเอามาใช้ใหม่นะ ปกติผมจะใช้ทาดาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผมว่า mix ตัวนี้เสียงมันไม่ค่อยลอยอะนะครับ เท่าๆที่ผมใช้มานะ แต่เบสแต่ถ้าเปิดเพลงเนี่ยเบสมาดีกลางมาดีเพราะแต่ถ้าใช้ไมค์ผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่ากับทาดาที่ผมใช้มานะ ปกติถ้าเป็นทาดาที่ผมใช้รุ่นที่ผมใช้มานะ เวลาพูดไมค์เนี่ยเสียง low เสียงเบสมันจะไปกับเสียงกลางลอยไปด้วยกันเลยนะครับ มันก็โอเคนะครับลอยไปด้วยกันเนาะแต่อันนี้ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมลองใช้ดูในเสียงไมค์นะครับ ก็เปลี่ยนมิกเซอร์ด้วย นะครับ ก็ราวๆนี้ครับผมในการออกงานครั้งนี้ก็เป็นงาน น่าจะเป็นงานที่สองหลังออกจากออกพรรษางานแรกผมรับเป็นงานแห่ ก็เป็นงานแบบจับจูดแบบแป๊บเดียวไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาแบบจำเป็นจริงๆนะครับ อันจำเป็นแบบไหนอันนี้ผมไม่ขอพูดให้ฟังเนาะนะครับผมนะก็ก็ยังไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ ตู้เบสนี่ก็เสียงานนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับผมนะก็จะเปลี่ยนออกนะครับ ก็ก็ว่าจะเปลี่ยนออกอยู่นะครับผมนะสำหรับ เอฟ ซี ที่มาฟังก็ประมาณนี้นะครับ ดอกเสียงกลางใช้ของคานี้ดอกละแปดร้อยบาทนะครับผมนะที่ขาดไปอะนะครับผมนะ แล้วก็ส่วน เอ็น พี อี อ่าโครงหล่อก็จะเป็นแถวบนด้านบนนะ ผมใช้โครงหล่อก็ไม่ขาดแต่แหลมนี่ไปเป็นแถบเหมือนกันนะครับผมนะ เท่าที่ วิเคราะห์กับเพื่อนดูนะครับ น่าจะเป็นที่อาการไฟดับแล้วมา ไฟดับแล้วมา หรือไฟตกแล้วมานะครับ แล้วมาใหม่ ทั้งๆที่เขากำลังพูดไมค์แรงๆ มันก็จะดับไปเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาใหม่อย่างเงี้ยครับผม มันจะเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เทสไมค์อยู่นะครับ แกว่งไมค์ดูว่าไมค์จะหอนไหม ก็ ก็ไม่หอนนะครับผมนะ ก็ไม่หอนเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง อันนี้ก็ มารีวิวเพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันเนาะ เออ การออกงานเนี่ยมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะ เราก็จะได้รู้ด้วยว่าเออมันเป็นยังไง อันนี้เป็นการลงสนามครั้งแรกของผมเลยนะ ที่แบบว่า คือปกติเราก็จะรับงานตามบ้านเนาะ งานบวชงานบุญมันก็ไม่ได้เป็นที่กลางแจ้งมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่โล่งมากนะครับ กลางแจ้งแล้วทีนี้มันก็จะมีกำแพงสะท้อนเสียงเครื่องเสียงของเรานะครับผมนะ ก็ฐานก็เปลืองมากนะครับผมนะ ก็ ไมค์ตัวหนึ่งก็เปิดทั้งวันนะครับ ก็มีไมค์สายนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้เพราะว่า อ่า กลัว เราก็ให้เกียรติคนที่เขาเป็นโฆษกเนาะ บางทีการใช้เราใช้ที่ใช้ไมค์สายเขาก็โฆษกเขาอาจจะมองว่า เออ มันถูกไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนาะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่แถวล่างนี่ตู้กลางแถวล่างติดไฟพานี่ไปทั้งแถบเลยครับผม เป็นดอกคานี้นะครับ เป็นดอกคานี้ดอกโครงปั๊มนะครับ ส่วนแถวบนนี่แหลมไปหมดเลย แต่ว่ากลางยังอยู่เป็นดอกโครงหล่อของ เอ็น พี อี นะครับผมนะ ตอนแรกผมคิดว่าขาดทั้งหมดเลยน้องบอกว่ามันไม่ดังทั้งทุกดอกเลยนะครับ พอผมปิดเครื่อง power amp แล้วก็เปิดใหม่มันก็ดังแสดงว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องไฟตกไฟกระชากนั่นเองนะครับ ผมทำให้ชุดป้องกันลำโพงรีเลย์มันค้างนั่นเองนะครับผมนะ คือ น่าจะเป็นมาประมาณนี้ หรือว่าไว้มันไหม้แล้วก็รีเลย์มันตัด อาจจะเป็นไปได้นะครับนะรีเลย์มันตัดอาจจะเป็นไปได้เวลาไว้มันไหม้เนาะ นะครับ ก็ใช้มาหลายงานก็สมน้ำหน้าแล้วล่ะนะครับ <laughs> ที่ไหม้เพราะว่าก็จะเปลี่ยนดอกเหมือนกันนะครับผมนะ แต่แหลมเนี่ยไปทั้งยวงเลยนะครับ งานนี้ก็โอเคครับผมก็สนุกดีได้ตำหนิได้ทั้งคำชมได้ทั้งงานเพิ่มในงานงานนี้เลยนะครับผมนะ ได้งานเพิ่มด้วยจากงานนี้แล้วก็ได้คำตำหนิคำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ การเอาเครื่องเสียง ไปออกงาน เราก็ต้องเป็นคนใจกว้างๆนะครับผมนะ เปิดรับฟังนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในระบบเสียงก็ไม่ได้มีอะไรที่ราคาสูงเลยนะครับผมนะ ก็ power amp ก็ไม่ได้มีราคาสูงมาก ดอกก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ดอกเบสผมใช้ พี อาร์ ตัวเริ่มต้นแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับผมนะ ส่วนราคาสูงก็จะไปลงที่ horn ซะมากกว่านะ ผมใช้ horn เยอะมากเนี่ยครับผมนะ แต่มางานนี้มันไม่ได้ใช้เต็มที่นะครับ เพราะว่าหันข้างหันเข้าประลัมพิธีนะครับผมนะ มันก็เลยไม่ได้เปิดแบบเต็มที่ แล้วก็แหลมงานนี้เรามาน้อยมากนะครับ อ่า ใจจริงผมก็ว่าจะเพิ่มแหลมหน้ารถเยอะอยู่นะ แต่ว่าคิดว่าเสร็จงานนี้แต่เอาไปมาเออโดนแบบติก่อนว่าเออแหลมน้อยไปนะอะไรประมาณนี้โอเคก็จะไปเปลี่ยนก็จะไปไปเพิ่มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีมันต้องรองบประมาณอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมนะ อ่ะนะครับ ก็ราวๆนี้นะครับ ออกงานก็สนุกดีครับผมได้ทั้งคำชมได้คำคนติอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะก็ก็โอเค เราก็นำมาปรับปรุงนะครับสำหรับเครื่องเสียงบ้านๆของเรา horn ตัวนี้ก็จะเป็น horn นาโนวาปากชักคอหนึ่งนิ้วนะครับผมนะก็จะหันข้างนะครับผมนะหันข้างแบบนี้เลย ซ้ายขวาในกรณีนี้ถ้าผมไปจอดตามวัดอะไรมันก็จะเปิดได้เต็มที่ครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง อันนี้ด้านหลังผมเปิดไม่ได้เลยเสียงกลางนะครับ เพราะมันจะสะท้อนตึกมาแบบแรงมากนะครับทำให้มันเสียงก้องนะครับ ผมก็เลยต้องปิดไปนะครับผมนะก็เลยไม่ได้ใช้เลยนะครับนะปกติผมจะเปิดแรงๆนะครับนะเราก็เน้นเป็นแนวเครื่องไฟซะมากกว่านะครับผมนะก็งานนี้ก็ไม่ค่อยได้เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับผมนะก็ให้สักประมาณหกสิบแล้วกัน <laughs> นะครับแต่เรื่องเบียดเรื่องอะไรก็โอเคอยู่แต่ว่าตู้แตกแล้วเสร็จงานนี้ก็จะเปลี่ยนลงนะครับผมเปลี่ยนลงคู่หนึ่งนะครับก็ยังใช้ตู้เดิมอยู่แล้วก็ใช้ผสมกันเอานะครับงบน้อย ก็ทำตามงบนะครับ